สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวชีวิตข่อยขาดก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะกินแต่ก๋วยเตี๋ยวศาสตร์นี่นะคะ แนวมากหลายก็เป็นก๋วยเตี๋ยวกับหมูกระทะนี่แหละค่ะ มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวในกระโปะพุ่นน่ะที่กาเกี่ยวใส่ โอ้ยขณะข่อยเบิ่งคลิปเจ้าของมันน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยสดสดลงไปสดลงไปแดกห้าลงไปยัดลงไปพุ่นน่ะสั่งบ่พอนะคะ สั่งเมนูวันนี้สั่งเส้นมาม่าแล้วก็ลวกจิ้มแบบเลิศรสปัง โอ้ยขนาดข่อยพากย์ยังน้ำลายไหลเบิ่งสิได้ไปหากินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วบ่ แซ่บคักแซ่บแน่เลิศเลอเปิดเสือพี่น้องเอ้ยผักกันหลายๆม้วนใส่ม้วนใส่ ผักมีผักกรอบ สลัดรสกรอบบ่อิหยังล่ะจะผักอิหยังล่ะข่อยม้วนใส่อย่างเดียวเลย สดว่าสั่นกิน อย่างเดียวคือคนตายอึดตายอยากนี่เด้พี่น้องคะร้านเขาก็น่ารักน่ารักเฮ็ดเป็นแบบว่าเอ่อมีเอาผุ่นม้วนหัวละพาใส่พุ่นน่ะเฮ้ยมันคือควายกินหญ้าแต่เนาะหาแดกดากมึงเอ้ย กินถ้วยเดียวพี่น้องแต่ว่าอิ่มคักอิ่มแน่เบิดเด้นั่นเบิดเด้นั่นมึงจะว่ามันเบิดบ่เอาเบิดค่ะตอนแรกว่ามันสิกินบ่เบิดสุดท้ายก็เบิดคือกาวูค่ะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ เห็นไหมคะผลงานค่ะ